หากโลกนี้ไม่มีแรงโน้มถ่วง ทุกสิ่งทุกอย่างจะลอยขึ้นสู่อากาศทันที ตั้งแต่ผู้คน สิ่งของ ไปจนถึงมหาสมุทร น้ำในแม่น้ำจะไม่ไหลไปตามทาง แต่จะแตกกระจายเป็นละอองลอยอยู่กลางอากาศ บ้านเรือนและอาคารจะไม่สามารถตั้งอยู่กับพื้นได้ ทุกชีวิตบนโลกจะตกอยู่ในสภาพไร้น้ำหนัก เหมือนนักบินอวกาศที่อยู่ในอวกาศ สัตว์และพืชจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก พืชไม่สามารถหยั่งรากลงในดินได้ ทำให้การเติบโตเป็นไปไม่ได้ ขณะที่สัตว์จะล่องลอยและไม่สามารถเคลื่อนไหวตามปกติได้ การดำรงชีวิตจะยากขึ้นเพราะแหล่งน้ำและอาหารไม่ได้อยู่กับที่อีกต่อไป ระบบนิเวศจะพังทลายอย่างรวดเร็ว และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากอาจสูญพันธุ์ ร่างกายมนุษย์จะอ่อนแอลง เพราะแรงโน้มถ่วงมีส่วนช่วยให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง เมื่อไม่มีแรงดึงดูด กล้ามเนื้อจะลีบลง กระดูกจะเปราะบาง ระบบไหลเวียนโลหิตจะผิดปกติ หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดทั่วร่างกาย มนุษย์อาจต้องพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมในการดำรงชีวิต วิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การเดินจะกลายเป็นการล่องลอย การทำงานและใช้ชีวิตต้องปรับตัวเพื่อควบคุมร่างกายในสภาพไร้น้ำหนัก หากไม่มีแรงโน้มถ่วง การเดินทางออกสู่อวกาศอาจง่ายขึ้น แต่โลกก็จะกลายเป็นสถานที่ที่อยู่ไม่ได้ มนุษย์อาจต้องอพยพไปดาวดวงอื่น หรือสร้างเมืองที่มีแรงโน้มถ่วงจำลองเพื่อความอยู่รอด